กับ
เป็นอิสระ
เอ้ยไม่ใช่สิไม่ใช่สิเป็นนักแสดงอิสระเราได้ออกมาจากค่าย
นักแสดงอิสระ
ออกจาก Be On Cloud แล้วชีวิตตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับผม จริงๆ ตอนนี้เราก็ร่วมทำงานกับ Warner Music ครับผม
อืม
แล้วก็ co กันกับ Studio on Saturn แล้วก็ช่วยกันดูแลสนุกสนุกมากช่วงนี้ก็มีโปรเจกต์ที่แบบน่าตื่นเต้นมากๆนะฮะเข้าคอนเซ็ปต์ชีวิตไม่หยุดค้นหาความเป็นไป
อืมอืม อืมอืมอืม
เอ
ได้
<laughs> ทุก
อ
คน
ทุกคนคงคอนเซปต์
ไม่ทิ้งคอนเซปต์
ใช่ครับผมเมื่อกี้พอดีพี่เขาสะกิดมา
นี้
อ๋อ
อ๋อต้องพูดประโยคนี้ด้วย
แล้วพอได้ออกมาดูแลตัวเองแล้วก็มีค่าย
ครับ
support
ครับ
ก็คือมันยากขึ้นไหมหรือว่ามันต้องแบบเฮ้ยเราต้อง push up ตัวเองยังไงบ้าง
ผมว่ามันยากขึ้นตรงที่ว่าเรามีคนน้อย <laughs> ของผมสตู
<laughs>
ผมมีผมแล้วก็มี แบบคนนี้สตูอีกน้อยมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ดีที่แบบมี
เออ
Warner คอยช่วยในเรื่องดูแลกันต่างๆอะไรเงี้ย
อ่า อืม
สิ่งที่ยากเลยก็คือพอมันต้องมา base จากผมคนเดียวอะไรเงี้ย
อืมอืม
เวลามันน้อยลงแล้วก็
เออ
ต้องใช้เวลาทุกอย่างให้มันเป็นแบบ ไปให้แบบคุ้มค่าที่สุดในแต่ละ moment ที่มันผ่านไปในแต่ละงานที่มันไปแต่ในแต่ที่ที่เราไปมันควรจะแบบเวลาที่คุ้มค่าที่สุดอะไรเงี้ยเพราะ
เออ เออ อืม เออ
อืม
ฉะนั้นก็มันยากในการไทม์ไลน์นั่นแหละผมก็โดนตาม demo เพลงทุกวันเลย
อืม
ครับผมถ้าพี่ที่วอร์เนอร์ฟังอยู่ก็เห็นใจผมด้วย
<laughs> เพราะว่าบริษัทเจฟมีกี่คนนะ
อะไรนะครับ
บริษัทเจฟมีกี่คนนะ
มีผมนะฮะมีเจฟซาเตอร์
เออ เออ
มีเตฟ
มีเจฟ
นะครับผมแล้วก็
เออ
เออ
มีเจี๊ยบ
รวมๆ
เออ
ครับผม
แล้วทำคนเดียว
ทำคนเดียว
เออจริงๆมันยากกว่าการแบบมีค่ายคอยป้อนงานหรือใดๆให้ไหมคะ
ทุกอย่าง
จริงๆมันยากกว่าไหมผมว่า มันแตกต่างมากกว่ามันคนละแบบกันมันเปรียบเทียบกันไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆตัว
อืม
Warner ก็ยังคอยที่จะแบบช่วยหางานหรือว่าคอยแบบ support เราอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแต่ก็จะมีฝั่งเราด้วยที่แบบคอย
อืมอืม
support เราเหมือนกันตัวเรา
อืมอืม
เออเออ
เองอะไรเงี้ยที่เราไปหาแบบ direction ของเราอะไรเงี้ยครับผม
อืม
อย่างในเรื่องของนักแสดงที่เขาเคยแบบอยู่ค่ายแล้วออกกันมาแบบเนี้ยเขาจะชินกับการกลายมาเป็นแบบดูแลตัวเองแล้วมันจะโอเคกว่าอะไรเงี้ยในมุมมองเรามองไงณตอนนี้มันเท่าไหร่เดือนกี่เดือนแล้ว
ครับ ครับ ไม่แน่ใจครับประมาณ 2 เดือน
ตั้งแต่ตอนนู้นน่าจะ 2เดือนใช่ไหม
2 เดือนอืม
2 เดือน
เออมันเริ่มรู้สึกแบบ
ผมว่า มัน ถามว่ามันต่างนะมันเป็นการ
อืม
direction ที่ต่างกันมากกว่าที่มันไม่
อืม
อืม
สามารถเปรียบเทียบกันได้สำหรับผมก็รู้สึกว่ามันยากมากๆที่
อืมอืม
อืมอืม
จะทำด้วยตัวคนเดียวแต่ในขณะเดียวกันมันสนุกตรงที่ว่าเราได้เป็นตัวเองในทุกๆ
อืม
part ที่เราไปอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
ซึ่งอย่างที่บอกคือผมไม่เชิงอิสระขนาดนั้นเพราะว่าเรายังทำงานร่วมกับ Warner
อืม
อืม
คือแต่ถามว่าความอิสระการทำงานอ่ะคือมันเต็มร้อยเลยเพราะว่าเขาก็แบบ
อ่า
support เราในการที่เราอยากทำอะไร
แต่ทุกอย่างเกิดขึ้นได้เป็นไปได้
เพราะว่า
possibility
ชีวิตอย่าหยุดค้นหาความเป็นไปได้
นะ
<laughs> แล้ว
เออ
นะครับผม
ชีวิตตอนนี้จัดสรรมันได้ลงตัวไหมกับเวลาที่
ไม่ลง <laughs> คือยากมากชีวิตตอนนี้คือผมคือด้วยความที่มันต้องทำเพลงไปในเวลาเดียวกัน
<laughs> กับเวลาที่มีอ่ะ อืม
อืม
แล้วก็มันจะมีโปรเจกต์แสดงบ้าง
อ่าใช่
อืม
โปรเจกต์ไปคอนเสิร์ตบ้างเพราะว่าคอนเสิร์ตผมก็ไม่อยากให้เพลงมันแบบเหมือนกันทุกคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต อืม อืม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 
เพราะว่าตัวผมเองก็เบื่อด้วยผมขี้เบื่อไง
เออ
อืม
ก็อยากจะทำให้ทุกโชว์มันแตกต่างแล้วคนที่มาดูเขาจะได้รู้สึกว่าทุกครั้งที่มาดูมันมีอะไรแปลกไปอะไรเงี้ย
เออ อ่
อืม
เพราะฉะนั้นการ
า
บริหารไทม์ไลน์นี่คือแบบ พังยับเยินเหมือนกัน
ยอมรับว่ายับเยิน
<laughs> ในตอนนี้พังยับเยินเหมือนกันแต่ว่าก็พยายามที่จะแบบ
เออ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการนอน
อ่าใช่เวลากินเวลานอน
พยายามจะนอนให้พยายามจะนอนให้ครบแล้วเราค่อยมา work เรื่องอื่นกันใน schedule อะไรเงี้ย
อืม
เออ
แต่ดีที่แบบมีคนคอยช่วยเสมอทั้ง
เออ
คนในสตูดิโอเองหรือว่าคนที่วอร์เนอร์เองก็ช่วยกัน
อืม
balance ชีวิตกับการพักผ่อนก็คือไม่สอดคล้องกัน
ไม่สอดคล้องกันเลยครับผม
อันนี้คือทำงาน7 วันเลยไม่มีวันหยุดเลย
คือทุกวันเนี่ยผมยังไม่รู้เลยวันนี้วันอะไร
อ่า
ในสัปดาห์
โอเค
วันนี้วันอาทิตย์
ลืมวัน
วันอาทิตย์
ลืมคืนวันลืมคืนลืมวันไปด้วย
ครับผม จริง
ประเด็น
วันนี้วันอังคารใช่วันนี้วัน
ๆอังคารเหรอจริงเหรอ
มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอเจฟ
อังคาร
เออ ใช่ครับ
เฮ้ย
<laughs> ไม่ผมไม่แน่ใจเฉยๆว่าแบบ
อืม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 
คือพอเราไม่ได้พอเรารู้แค่แบบวันที่ 25วันที่26
ไม่ได้โฟกัส
อืม
เราจะลืมไปว่า
วันจันทร์อังคารพุธ
วันนี้มันควรจะอังคารพุธพฤหัส
อ่า
อันนี้เราทำงานติดกันมากี่วันแล้วที่แบบไม่ได้แบบ
ที่ไม่ได้นอน
ที่ไม่ได้พักแบบ
ผมว่าเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยผมว่ามัน้
โอ
ยังไม่ได้คือเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบ ต่อให้อยู่บ้าน
อืม
เราก็ต้องทำอัลบั้มไปด้วย
อืม
เออ
เพราะว่ามันเป็นไทม์ไลน์ที่ค่อนข้างแบบรัดมาก
อืม
นับนิ้วซิตอนนี้มีกี่งานในมือ
ไม่พอ
ๆฮะ
พอไหม
มันมีงานที่มันแบบคือมันไม่พอแต่ว่ามันคือว่ามีงานเพลง
เออ
มันมีงานโชว์
เออ
เออ
แล้วมันก็มีงานแสดง
เออ
อืม
ซึ่งอยู่คนละ part กันพอมันมารวมกันอ่ะมันเลยแบบ
มันก็ตุ้ม
มันเลย
เออ
หลายอย่างอะ
ก็คือ 10 นิ้วในมือนี้ไม่พอ
ใช่ใช่
อย่างนี้คือคิวงานแน่นไปถึงปีหน้าเลยไหมแบบ
อันนี้ผมไม่แน่ใจเลยผมยังไม่รู้เลยว่า
<laughs>
<laughs> เดือน6วันตารางเป็นยังไง
เธอ นะตอนเนี้ยใครเป็นคนดูแล
no
คือผมเนี่ยใช้ชีวิตแบบวันต่อวัน
คิว เออ
เออเออ
เพราะฉะนั้นผมจะรู้แค่ว่า พรุ่งนี้มะรืนเนี่ยผมทำอะไร
อ่ะอันตรายแล้ว
เออเออนะตอนนี้มีคนดูแลคิวไหมมีคนแบบหนึ่งสองสาม
มี เขาจะค่อยๆหยอดมาเขาถามว่าแบบอยากให้เราอ่ะแจ้งคิวยังไง
เออ
เออ
แจ้งคิวเป็นอาทิตย์ไหม
เออ
เออ
หรือว่าอยากให้เราแจ้งเป็นวันๆเขาก็บอกว่าแจ้งเป็นวันๆแต่แจ้งตอนกลางคืนด้วยเพราะ
หรือว่าวันต่อวัน
อืม
ว่าเดี๋ยวผมรับไม่ไหว
โอ้
<laughs> ใช่
เดี๋ยวไปผู้จัดการเพิ่มให้
ครับ
ส่งผลไหมส่งผลเรื่องสุขภาพเราไหมกับตอนเนี้ย
ไม่ค่อยเท่าไหร่คือผมว่าคือเรื่องสุขภาพมันเป็นเรื่องของ
อืมอืม
base ออกจากสุขภาพจิตมากกว่า
อ่า
อื
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าสุขภาพจิตเราดีอ่ะ
ม
อืม
มันก็จะช่วยเรื่องแบบสุขภาพกายเราเองอะไรเงี้ยแต่ที่สำคัญที่สุดคือการนอน
เออเออเออ
อืม
กินได้นอนหลับ
กินได้นอนหลับ
กินอิ่มนอนหลับ
ใช่แต่มันก็มีบางครั้งที่แบบเราลืมกินข้าวไปเลยอ่ะแบบตอนเช้าตื่นมาแล้วพอเริ่มทำงานปุ๊บอ่ะ
เออ เออเออเออ
ผมจะเป็นคนไม่กินข้าวก่อนทำงานเพราะว่าเหมือนแบบมันกินไม่ค่อยลงมันไปโฟกัสกับงานอะไรเงี้ยมันก็เลยลืมไปถึงเย็นอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม โอเคโอเค
เราเป็นคนเครียดเกินไป ไหมกับการทำงานพอเวลามันมีงานมาเราจะรู้สึกเครียดเกินปะ
ไม่เครียดแต่ผมโฟกัสมาก
เออเออ
ผมโฟกัสมากจนแบบว่าบางทีมันไม่ใช่ความด้วยความเครียดทำงานอะไรเงี้ยมันคือความสนุกทำงานแต่มันเลยลืม
เออเออ ลืมทุกอย่างรอบข้าง
อย่างบางทีถ่าย magazine อย่างเงี้ยก็ลืมไปเลยว่าเอ้ยลืมเวลากินข้าวเวลากินหรือยัง
เออ
อย่างทุกวันนี้เวลานอนของเราประมาณกี่ชั่วโมง ต่อวัน
พยายามจะให้ได้ 8 ชั่วโมง
อุ้ยก็เยอะนะ
แต่
พยายามจะให้ได้นะ
พยายามจะให้ได้ถึงแต่
แต่บางทีก็แบบ2บางทีก็4
โอ้
<laughs> บางทีก็ 4
จบ
ปังเหลือเกินเออเออเออ
บางทีก็ 5อะไรเงี้ยเออ
แต่สุดท้ายไม่ลืมนะสิ้นเดือนนี้มีโชว์ใหญ่เนาะ
มีโชว์นะ
ใช่ครับผม
เออ
เออเกือบลืมไปแล้วว่าต้องลืมยังไง
spoil จะ spoil ไหมจะ spoil ไหม
คือสิ่งที่ spoil ได้คือมันจะเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว
โอ
ว้
้
แล้ว
าว
จะไม่มีเกิดขึ้นอีกแล้ว
ก็คือนอน
ตื่นเต้นเลยวะ
นอน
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 โชว์
โชว์ไปเลย
โชว์ ก็เดี๋ยวไปเจอกันสิ้นเดือนเนาะ
ก็อย่างบอก2 ชั่วโมงอ่ะมันก็
เออ
เออ
ต้องมีการ nap บน stage กันบ้าง
เอา
นอนสัก25 นาทีบนเวที
ก็รอชมรูปแบบใหม่
ครับผม
เออ
โอเค
โอเคขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ครับขอบคุณ
อ่ะ
ค่ะ
ครับผมครับ
เจฟกล้องพี่ก่อนเลย